สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ สินค้าไทย-มาเลย์นะคะ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ พบกันในช่อง YouTube นะคะ ชุดนอนหรือชุดลำลองอินโดนะคะ อันนี้ชุดเป็นแบบคอห้าเหลี่ยมนะคะ แขนสั้นนะคะ มีโบผูกเล็กน้อยนะคะ หน้าอกนะคะอยู่ที่ 46 นิ้วนะคะ ความยาวของชุดอยู่ที่ 43 นิ้วนะคะ มีสีให้เลือก 4 สีนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชท Laili นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ คอเป็นคอห้าเหลี่ยมนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ ราคาชุดละ 280 บาทนะคะ สีส้มนะคะ สีส้ม สนใจสีไหนนะคะ ทักแชท Laili นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ผ้าใส่สบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ สีไม่ตกนะคะ สีชมพูนะคะ ชมพูออกแดงนะคะ หน้าอก 46 นิ้วนะคะ คอเป็นคอห้าเหลี่ยมนะคะ แขนสั้นนะคะ ความยาวชุดนะคะ 43 นิ้วนะคะ สนใจสีไหนนะคะ ทักแชทได้นะคะ 0826451301 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีชมพู สีส้มนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชท Laili ได้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ